ที่นี่คือเมืองอุทัยธานีนะคะ ในยามค่ำคืน ก็ประมาณ2 ทุ่มนะคะ ตรงนี้ก็จะมีตลาดคนเดิน แล้วก็จะมีร้านขายอาหารนะคะ เป็นร้านอาหารตามสั่ง ร้านข้าวต้มนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวงเวียน จัดได้สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้คือยามค่ำคืนนะคะ ให้ดูรอบๆของตรงวงเวียน นะคะ จะมีร้านขายอาหาร คนก็มานั่งกินกันเยอะเลยนะ ไอ้นี่ร้านขายน้ำเต้าหู้นะ คนก็มาเข้าแถวต่อคิวกันซื้อกัน ก็เคยมาซื้ออยู่นะร้านนี้ แล้วก็ดูฝั่งนั้นเป็นร้านขายอาหารนะ ก็เคยมานั่งทานอาหารตามสั่ง โอ้โห วันนี้คนเยอะมากเลย เพราะเป็นวันเสาร์ แล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันทอดกฐิน ของวัดท่าซุงนะคะ